จังหวัดหนองคาย งานประเพณีไทยพวนบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย จัดงานประเพณีไทยพวนบ้านหม้อ บุญจ้างหนังให้ผีเบิ่งขึ้น เพื่อเป็นการทำบุญให้แก่บรรพบุรุษ และยังเป็นการเปิดแหล่งท่องเที่ยว ดอนป่าเปือย ที่มีต้นเปือยใหญ่ที่สุดในประเทศไทย วันที่ 9 เมษายน 2565 ที่ดอนป่าเปือยบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ได้จัดงานประเพณีไทยพวนบ้านหม้อ บุญจ้างหนังให้ผีเบิ่ง ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเป็นการทำบุญให้แก่บรรพบุรุษ และยังเป็นการเปิดแหล่งท่องเที่ยว ดอนป่าเปือย ที่มีต้นเปือยใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยมีพิธีตักบาตรพระสงฆ์ 15 รูป ออกบิณฑบาตเดินลงมาจากสะพานไปสวรรค์ หลังจากนั้นมีพิธีบวงสรวงบรรพบุรุษ และมีการแสดงฟ้อนรำชุดมนต์เสน่ห์ไทยพวนบ้านหม้อ สำหรับดอนป่าเปือยนั้น เป็นป่าธรรมชาติที่สวยงาม มีต้นเปือยมากกว่า 50 ต้น และมีต้นเปือยใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยมีเส้นรอบวง 4.4 เมตร และป่าเปือยแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ถ่ายทำหนังเรื่อง 15 ค่ำเดือน 11 เมื่อปีพุทธศักราช 2544 สิ่งสำคัญที่สุดในป่าเปือยแห่งนี้เป็นป่าช้าของคนไทยพวนบ้านหม้อมาเป็นร้อยปี และขณะนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างสะพานไปสู่สวรรค์ เพื่อเดินเข้าไปชมป่าเปือยทุกต้นในป่าธรรมชาติแห่งนี้ ซึ่งขณะนี้เริ่มต้นสร้างไปแล้ว 32 เมตร และจะดำเนินการก่อสร้างต่อไปเรื่อยๆ ตามกำลังทรัพย์ของชาวบ้านที่มีความเชื่อและศรัทธา จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน
ใหม่ บ้านอยู่หม้อท่า นาอยู่ตีนบ้าน เอิ้นว่าบ้านหม้อ ตามชื่อนามของผู้นำไทยพวนบ้านหม้อเฮาได้สร้างบ้านแปลงเมืองให้10บ้านซ่า5บ้านหรือ ดินแดนพระอริยสงฆ์
ให้มั่งมี เงินตาสุขอุรา แข็งแรงมีคนแพงคนตุ้มตุ้มให้พวนบ้านหมอขอให้ทานสุขีเด้อขอชาเชิงเทราชลบุรีก็มีพวนลพบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบสิงห์บุรีสุพรรณบุรีก็มี
ให้เรียนดังเทียนเสือ ยาวมาโย ให้ดังเทียนดอกกลางไต
ดังๆจงอยู่ในทางสายกลาง